จักรยานพับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับผมผู้ปกครองคนไหนที่อยากได้จักรยานให้คุณลูกนะ แต่ขี้เกียจเวลาที่จะแบกขึ้นรถเนี่ย เพราะว่าจักรยานมันใหญ่เหลือเกิน Dahon Ageless ตัวนี้ตอบโจทย์ให้ทุกท่านนะครับผม ล้อตัวนี้มากับล้อ สิบสี่ นิ้วนะครับ ยาง สิบสี่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ขาจานที่ออกแบบมาสำหรับเด็กเลยนะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ขาจานจะสั้นทำให้เด็กเนี่ยก้าวขาแล้วก็ปั่นได้ง่ายขึ้น ตัวเฟรมตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับผม ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ เก้า โลนะครับ ส่วนหลักอานก็ปรับได้ตั้งแต่เตี้ยจนสูงเลยนะครับ ได้ตั้งแต่น้องสูงประมาณสัก ร้อยสิบ จนถึง ร้อยหกสิบ เลย ตัวนี้มีล้อเสริมให้นะครับผมสำหรับที่น้องคนไหนที่ยังปั่นไม่คล่องนะ แต่ถ้าเกิดบอกว่าเราไม่ต้องการใช้ล้อเสริมแล้ว เราออกมาได้อย่างนี้เลย คุณพ่อคุณแม่ปลดเองได้เลยนะครับ Dahon Ageless คันนี้ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะ สนใจทักมาได้เลยนะ